เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ เจอกันที่เดิมนะคะ ด้านหน้าบริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ค่ะนะคะ วันนี้น้องจ้าจ๋าเอารถ 7 ที่นั่งนะคะสไตล์ PPV นะคะกับพี่คุกกี้รันของเรานะคะ กับไมล์แค่ 80,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner นะคะ TR 2.8 TRD Sport trivo นะคะ ขับ 4 นั่นเองนะคะ วันนี้ไมล์ 80,000 คุ้มๆเลยนะคะ พี่ราคาป้ายแดงอยู่ที่1.6 ล้าน 1.7 ล้านนะ วันนี้ราคาเนี่ยไมล์หลักหมื่นเหลือเพียง1,100,000เท่านั้นนะคะ ความคุ้มค่าบอกเลยว่าสุดคุ้มนะคะ สุดประหยัด โดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างตัวรถนะคะ เดิมแน่นอน ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะคะ ใช้งานน้อยด้วยนะคะ คันนี้มาพร้อมปี 2019 นะคะ FC นี่ตัวรถเดิมๆเลย RD ปี 19 เนี่ยจะเข้ามา 3 คัน ซึ่งมีแต่สีขาวนะคะ ไม่มีสีดำเลย แต่ว่า 3 คันนะ 3 คันนั้นนะคะ ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ทีนี้มีเข้าใหม่นะคะ ก็คือสีดำนั่นเองนะคะ ใครที่ตามหาและรอคอยนะคะ ต้องรีบตัดสินใจเร็วนิดนึง เพราะว่าไมล์ก็แค่หลักหมื่นเนาะ วันนี้ดูคลิปรีวิวน้องจ้าจ๋าแล้วนะคะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะคะ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ้าจ๋าและทีมงานเพชรยนต์ด้วยนะคะเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะคะด้านอันดับแรกก็คือด้านหน้านะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยของเขาก็คือเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะก็คือไฟ LED bi-beam นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะอยู่ในโคมหลอดเดียวกัน มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ สีดำเช่นกันนะ ปกติแล้วนะคะ ลูกค้าถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะเป็นตัวโครเมียมเนาะแต่คันนี้ได้สีดำมานะคะ เพิ่มความเท่ความหล่อความเข้มไปนะคะ ดูความใหม่ของโคมไฟนะ FC คือใหม่มากรวมไปถึงตัวไฟตัดหมอก พร้อมสเกิร์ตรอบคัน ตัว TRD นะคะ จะเป็นชุดแต่งพิเศษที่ไม่เหมือนใครนะคะ เพิ่มความดุดันแล้วก็เพิ่มความเท่ในรุ่นของเขานั่นเองเนาะโดยเฉพาะตัวแม็กนะ FC แม็กจะเป็นลายใบพัดสปอร์ตนะคะ พร้อมโลโก้ดุมตรงกลาง TRD ได้แม็กขอบ 20 นะนี่ยางก็เพิ่งเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆ เป็นยางยี่ห้อดันลอปปี 2023 เลย คันนี้ได้ดิส4ล้อแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะคะ นี่ไตเบาโช้คกระบอกโช้คสภาพเดิมนะคะไม่ใช้น้อยลูกค้ารถก็ยิ่งใช้งานน้อยก็ช้ำน้อยนะคะ สภาพก็สดมากนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถเนี่ยมีประวัติศูนย์ทุกคันนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำลูกค้าตรวจสอบได้เลยนะคะคันนี้ราคา1,100,000นะคะ ค่าตัวของเขาก็สมเหตุสมผลกับบอดี้กับเลขไมล์แล้วก็ลักษณะทั้งภายนอกภายในที่น่าสนใจนะคะ ลูกค้ามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะคะ กระจกนะคะพับอัตโนมัติไฟฟ้านะ FC คันนี้นะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ กระจกบานแท้บานเดิมนะคะ ทั้ง 4 บานไม่มีตีลังกากลับหัวถอยหลังมาแน่นอนนะคะ เช็คประวัติได้ ถ้าลูกค้าคนไหนที่ อยากได้นะคะ ขอคนรายได้อยู่ที่ 35,000 บาท เช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะ รายได้ 1.5 เท่าก็สามารถเป็นเจ้าของรถหรูนะคะ แนวพรีเมียมแบบนี้นะคะ พี่คุกกี้รันของเรานะคะ สภาพสวยมาก FC ตัวรถเหลี่ยมสันต่างๆนะคะ ลูกค้ามองมุม 45 องศาที่น้องจ๋ายืนได้เลยนะ ที่น้องตะก้องยืน สังเกตโดยตัวสีต้องอยู่เสมอกันนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถต้องมองเห็นชัดเจนนะคะ แล้วไฟท้ายก็อยู่สภาพสมบูรณ์แบบไม่แตกไม่หักไม่ร้าว เป็นไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมที่ไม่เคยมีการเปลี่ยนค่ะนะคะ มาพร้อมโลโก้ 2.8 นะคะ นี่เป็นลักษณะบอกตัวรุ่นนะคะ ตรงนี้ก็คือได้ความเดิมๆไปหมดเลย FC นี่มาพร้อมโลโก้ TRD Sport Sigma 4 ความโดดเด่นของเขาจะแตกต่างนะคะ ถ้าสีดำเนี่ยบางคนจะบอกว่ามันมองไม่ค่อยออกว่าเป็น TRD น้องจ้าจ๋าพี่ชอบสีขาวมากกว่า สีขาวก็มีพี่ก็โทรเข้ามา แต่ถ้าใครชอบสีดำก็รีบนิดนึง เพราะว่าสีดำค่อนข้างจะหายากกว่าสีขาวนะ FC นะ จังหวะที่ลูกค้าหาสีดำเนี่ยน้องจ๋าไม่ค่อยมี แต่พอมีมาเข้าแล้ว แต่มีเข้ามาแล้วลูกค้าก็ไม่ค่อยมีถามหานะแปลกเหมือนกันก็ไม่รู้เพราะอะไรเนาะมาดูด้านหลังกันเนาะตัวความเดิมเนี่ยเดี๋ยวให้น้องตากล้อง แพลนดูตัวน็อตนะคะ ถ้าลูกค้าชอบนะคะ ดูความเดิม ดูว่าตัวตะเข็บที่น้องตากล้องแพนเนี่ยนะคะ ลูกค้าสังเกตเลยว่าจะไม่มีรอยประกายสีไม่มี สะเก็ดสีนะคะละอองสีให้เห็นตัวน็อตจะไม่มีรอยถอดรอยแกะของตัวประแจเลยนะคะ แล้วตัว TRD เนี่ยหลายคนถามหาว่ามันต่างยังไงเนาะจ๋า เครื่องหนึ่งเครื่องละ1นะคะ ตัวนี้ได้ 2.8 ได้ขับ 4 ละ1นะคะ แล้วจะได้ระบบลำโพงของ JBL นะคะ รอบคันทั้งระบบเลย เป็นระบบของ JBL ทั้งหมดนะคะ นี่ลำโพงมีด้านท้ายด้วย นะคะ ลูกค้าบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะนะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มีให้นะคะ ต้องมีแต่ตัว TRD เท่านั้น นี่ก็คือความคุ้มค่านะคะ แล้วมีระบบกันหนีบด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาก้มเอาคงเอาของแล้วประตูมันเลื่อนลงมาเนี่ย มันก็จะมีระบบกันหนีบให้เราด้วยนะ ระบบไฟท้ายก็ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ กดค้าง 3 วินะ สวยนะ FC นะคะ ถ้าเห็นน้องจ๋ารีวิวอยากเป็นเจ้าของคันนี้ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็ออกได้ทุกอาชีพอะค่ะลูกค้าออกได้ง่าย ๆนะคะ ตัวรถก็เดิมๆล้อแม็กลายใบพัดเนี่ยนี่แหละเอกลักษณ์ถ้าขับไปก็รู้เลยว่าเป็น TRD นะคะ แล้วก็ดูสติกเกอร์ด้านหลังอ่ะมันจะมีตัว TRD บอกก็คือ TRD แท้แน่นอนเรามาดูภายในนะ ตัวเบาะนะคะ คือสภาพเบาะเนี่ยจ้าจ๋าบอกเลยว่าช้ำน้อยมากนะคะ เพราะว่าใช้งานน้อย นี่ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ นัดดูรถตัวจริงกับน้องจ้าจ๋าได้เลย โดยที่คอมเมนต์น้องจ๋ามาว่าดูคลิปน้องจ๋ามา อยากให้น้องจ๋าดูแลนะคะ แล้วน้องจ๋าเนี่ยบริการด้วยตัวเองประสานงานนะคะ ดูแลเคสเองทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยนะเรามาดูตัวเบาะกันบ้างนะ ตัวเบาะนี้นะคะ ก็ตัว TRD จะเป็นตัวสีดำตัดกับสีแดงตัวแถบตรงกลาง ให้ลูกค้าดูความเดิมเนาะเรื่องสเปคเนี่ยลูกค้าก็อาจจะพอทราบพอคร่าวๆ แต่ที่จ๋านำเสนอให้เห็นนะคะ รถมือสองแต่ละคันมีเสน่ห์แตกต่างกันนะคะว่าลูกค้าชอบไหมรถคันนี้มันมีตำหนิตรงไหนหรือเปล่า เบาะสภาพมันสมบูรณ์แบบไหมมันขาดไหมจ้าจ๋ารับประกันโครงสร้างจริงไหมจ้าจ๋าตอบได้เต็มปากว่ารับประกันจริงค่ะนะคะ โครงสร้างเดิมแล้วก็ตัวคานเสาบีตัวคานประตูนะ ถ้าน้องจ๋ารีวิวนะน้องจ๋าให้ดูทุกเคสดูทุกคลิป ดูทุกคันนะคะ เป็น สิ่งสำคัญที่จะนำเสนอแล้วก็สื่อสารให้ FC ได้เห็นว่าตัวโครงสร้างรถมือสองนี่มันเป็นยังไงนะคะ แต่ลูกค้าน้องจ๋าส่วนมากเลยนะคะ ดูรีวิวเสร็จปุ๊บนะคะ ไม่มาดูรถตัวจริงเลยนะคะ ก็คือจองออนไลน์ให้น้องจ๋าไปส่งรถที่ต่างจังหวัดเลย อันนี้คือน้องจ๋าพูดเรื่องจริงนะคะ จากประสบการณ์จริงเลยนะ ความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นคุณภาพรถลูกค้าสบายใจหายห่วงได้นะคะ อยากให้น้องจ๊ะจ๋าดูแลจุดไหน อยากให้ช่วยเหลือเรื่องอะไรนะคะ คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ ตัวไมล์คันนี้นะ 85,000 นี่ โอ้โห เปิด พอเครื่องแบบแท้ๆติดปุ๊บเนี่ย แอร์เนี่ยคือตีหน้าเลยนะ คือชอบตรงนี้ คือชอบตรงนี้จริงๆ ด้วยความที่ก็ขับพี่คุกกี้อยู่นะคะ ก็แอร์เย็นจริงๆ แอร์เย็นจนหนาวจริงๆนะคะ ยอมรับเลยว่าแอร์ของ Fortuner เนี่ยเย็นจนหนาวจริงๆ ถ้าใครใช้อยู่นะคะ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาได้นะคะ พูดคุยกันอ่ะพวงมาลัยเดิมนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมเนี่ย ถ้าเป็นของถ้าไม่ใช่ TRD เนี่ยหน้าปัดของเขาจะไม่มีสีแดงขึ้นอย่างนี้นะคะน้องตากล้องนะสังเกตได้เลยเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาแหละนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ Kevlar นี่ไม่ใช่ลายไม้ Kevlar ลาย Kevlar นะ สภาพพวงมาลัยสอดคล้องกับเลขไมล์ 85,000 นะคะ ไม่ได้ย้อนแย้งกับข้อมูลนะ SC Apple CarPlay มี Cruise Control มีPaddle Shift แล้วนะคะ หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ แล้วก็ Air Auto นะคะ โหมดขับนะคะ 4 Wheel นี่ เรียบร้อยสวยๆเลย เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า TRD นะคะ ยังไม่ติดจองนะ FC ดูความสวยของตัวรถ โหคุ้มนะคะลูกค้านะ คุ้มนะบางคนกำลังมีข้อโต้แย้งป้ายแดงหรือมือสองป้ายแดงหรือมือสองเป็นสิทธิ์ของลูกค้า แต่ลูกค้าลองมาดูตัวจริงก่อนก็ได้นะ เพราะว่าคันนี้ยังไม่ติดจองมาเลือกมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ ว่าลูกค้าเนี่ยประหยัดตังค์ไปกี่แสน แล้วดอกเบี้ยมันต่างกันกี่สตางค์กี่บาทนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ขอได้ 2.79 ไงคะลูกค้านะดอกเบี้ยมันก็ชนป้ายแดงได้อยู่แล้วเนาะ นี่คือความสวยความสดใหม่เนาะลำโพงนี่แหละหนูชอบของ TRD คือได้ JBL เนาะ เราดูภายในไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องยนต์ไมล์ 85,000 ขนาดเครื่อง 2.8 ดีเซลนะคะ เต็มถังก็ 80 ลิตรนะ 80 ลิตรก็อยู่ที่ประมาณค่าน้ำมันตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 2,700 แล้วแต่ค่าน้ำมันนะ ก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะ ถ้าวิ่งทางไกลนะคะ นี่ มาดูนะ นี่เครื่องยนต์นิ่งมากนะคะ เครื่องยนต์นิ่งมากเลย โห อันนี้คือรถมือสองของจริง มือสองของจริง แล้วเกรด A ของจริงค่ะ ไม่น้อยนะคะ สภาพเครื่องยนต์เด็ดใหม่จริงๆค่ะ แล้วก็น้องจ๋าจะบอกก่อนเลยว่าน้องจ๋าจะมีการสปาให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบ อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูตัวตะเข็บตัวน็อตตัวคานกัน เดี๋ยวน้องตากล้องเขาจะแพนให้ดูนะคะ ลูกค้านะคะดูตามที่น้องตากล้องแพนได้เลยนะคะ รายละเอียดเนี่ยตัวน็อตรอยเม็ดอาร์คนะคะ ตัวคาน อันนี้มันโกหกกันไม่ได้ค่ะ ลูกค้า มันโกหกกันไม่ได้ เพราะว่ารถมันเดิมนะคะ มันตรวจสอบได้นะคะ เราโกหกไม่ได้เพราะว่าทุกวันที่สื่อแรงนะคะ สื่อแรงตรวจสอบได้ แต่เราขายแท้ขายเดิม เน้นขายตรงไปตรงมาเน้นขายตามความจริงนะคะ เดิมก็ว่าเดิมนะคะ FC นะคะ คุณภาพโครงสร้างของเราเน้นกันจุกๆอยู่แล้ว คุณภาพลูกค้าสบายใจหายห่วงนะ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้ถูกชะตาถูกโฉลกยังไงกับคุณภาพรถตัวรถเครื่องยนต์รถนะคะ น้องจ้าจ๋าก็ให้ฟังแล้วนะคะ อันนี้คือตัวรถจริง นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ แวะเวียนกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็โทรเข้ามาเบอร์ให้ไว้ด้านล่างไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย โทรเข้ามาจะมีน้องแอดมินนะคะ แล้วก็ request น้องจ้าจ๋าแคปทะเบียน แล้วก็ถามว่าคันนี้ที่น้องจ้าจ๋ารีวิวไปทะเบียน 9กไก่ชเชอ2105 ไปหรือยังที่น้องจ๋ารีวิว ขอคุยกับน้องจ้าจ๋าหน่อยคุณพี่ request มาได้เลยนะคะ แล้วมาหาน้องจ๋าให้น้องจ๋าดูแลนะคะ ถ้าไม่อยากเจอหน้าก็โทรคุยออนไลน์ก็ได้นะคะพี่ค่ะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เรื่องสเปครถคอมเมนต์กันเข้ามาได้จ้าจ๋าไม่เก่งไม่ แน่นไม่ละเอียดเลยยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ น้องจ้าจ๋าพร้อมปรับปรุง แต่ยังไงยังไงแล้วนะคะ น้องจ้าจ๋าก็จริงใจยินดีบริการให้ลูกค้าทุกท่านได้สิ่งที่ดีไปใช้ต่อในชีวิตประจำวันและครอบครัวนะคะสำหรับวันนี้น้องจ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ request กันเข้ามานะ